สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้เริ่มฟื้นไข้ เริ่มดีขึ้น แล้วก็มาทำงานค่ะ ตอนนี้หมอกลงเต็มเลยค่ะ เมืองในหมอกค่ะเมืองในหมอก พาเดินดูหมอกนะคะ มือซ้ายนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆนะกับการถือโทรศัพท์ โอ้ ดูค่ะท้องฟ้ามองหมุน มองไม่เห็นยอดตึกเลย <coughs> ผู้คนก็เดินมาก็เอาแหงนขึ้นฟ้าให้ดู ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ถ่ายอย่างนี้ละค่ะ ไปทำงานด้วยกัน นี่ ดูต้น เริ่มเอ่อหิมะเริ่มเกาะเกาะกิ่งไม้จะเป็นสีขาวๆโซนนี้น่าจะเห็นชัดค่ะ ต้นไม้เป็นกิ่งไม้เป็นสีขาวหมดเลยนู่นตรงนู้นก็สวยมากเลยเป็นสีขาวทั้งหมดเลย ส่วนที่มีใบก็ยังเขียวอยู่ เขียวปนขาว อันนี้ก็ขาวหมดต้นเลยค่ะ สวยมาก ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เก็บภาพไว้ก่อน เก็บภาพไว้ก่อน เผื่อพรุ่งนี้ไม่มีให้ดู นี่สวยจริงๆค่ะ ไอ้ที่ขาวทั้งต้นนี่คือมันไม่มีใบเลยนะคะ มันก็ทำให้ กุ้งสวยมากเลยกุ้ง อืม สีขาวโพลนเลยสวยเลย สวยมากเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เก็บภาพไว้ก่อน ก่อนที่มันจะละลาย นี่ ขาวสวยจริงๆ จากต้นไม้สีดำๆ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้สั้นๆ แค่นี้นะคะ อัปเดตให้ดูค่ะ กลัวไม่มีให้ถ่าย เออ กลัวไม่มี พรุ่งนี้ไม่มีให้ดูก็เลยถ่ายสักวันไว้ดูวันนี้ก่อน สวัสดีค่ะ ไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย